คือตอนเนี้ยแบบตื่นเต้นมากเพราะทุกคนดูเรามาดูหลังบ้าน YouTube แก sub เราเจ็ดร้อยแล้ว <laughs> ดีใจมาก คือคือคือตอนแรกอะไม่คิดว่ามันจะถึงเจ็ดร้อย subscribe เว้ยทุกคนแต่แบบ เฮ้ยมันถึงแล้ว คือคือมันมันเกินเป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้ในช่องมากๆเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้แบบตื่นเต้นมาก คือกำลังนั่งอ่านมังงะแบบกองดองอยู่ ทุกคนมันถึงแล้วอะแกคือแบบ คือตื่นเต้นมากคลิปนี้แบบ real จริงๆ เออ ก็คือแบบอาจจะมาขอบคุณทุกคนที่แบบเออทั้ง subscriber ทั้ง viewer ที่เข้ามาดูเราเลยคือแบบ แกเจ็ดร้อยอ่ะ คือไม่คิดว่ามันจะถึงด้วยซ้ำนะคะ แบบ เออ นั่นแหละ คือคือ thank you ทุกคนมากๆ คือขอบคุณมากๆจริงๆ คือแบบ ตื่นเต้น คือเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้ามาเช็คหลังบ้าน YouTube เว้ยทุกคน เพราะแบบ หลังจากที่ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย ใส่หน้าปกอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ได้เข้าเลยนะคะ ก็จะมาเข้าอีกทีตอนที่เราทำคลิปลงอะไรอย่างเงี้ย เออแบบ แกมันเจ็ดร้อยอ่ะ แล้วแบบ อุ้ย มันเจ็ดมันไม่ใช่เจ็ดร้อยธรรมดา มันเจ็ดร้อยสิบหก <laughs> ขอบคุณทุกคนจริงๆ คือ thank you ทุกคนมากๆ คือเราพยายามที่จะหาคอนเทนต์อะแบบมาลงเว้ย คือไม่อยากให้คอนเทนต์มันซ้ำอะไรอย่างนั้น ซึ่งช่วงนี้เออซึ่งช่วงนี้ช่องเรามันก็อาจจะเป็นแนวมังงะแล้วก็ vlog ไปเลยอะไรอย่างนี้ แต่แบบขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามาติดตาม แล้วก็เออเพื่อนๆที่ติดตามเราตั้งแต่ช่วงแรกเนาะ เออแบบตั้งแต่เราร้อย sub สองร้อย sub อะไรอย่างเงี้ย คือ thank you มาก คือตอนนั้นมันเจ็ดร้อยแล้วเว้ยทุกคน คือเราแบบตั้งใจว่าแบบเออจะทำให้มันแบบดีขึ้นอะอะไรอย่างเงี้ยกับการลงคลิปกับการทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ยเราก็พยายามที่จะทำคลิปที่มันแบบเออออกไปนอกสถานที่บ้างอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบมันไม่ได้จับฉ่ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนคือตื่นเต้นมากก็คือแบบ thank you ทุกคนมาก แล้วก็ขอบคุณสำหรับยอดวิวคลิปล่าสุดนะคะ ทุกคนใครยังไม่ดูเดี๋ยวเราแปะวิงอ่ะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคือตื่นเต้นมาก ทุกคนดูดิสามร้อยกว่าวิว ขอบคุณ viewer ทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ ถึงทุกคนจะไม่ได้ติดตามเราแต่แบบ thank you มากที่ผ่านเข้ามาดูคือ thank you จริงๆ ช่องเรามันจะไม่มาถึงตอนนี้ถ้าไม่มีทุกคนนะคะ คือ thank you มาก คือขอบคุณสำหรับเจ็ดร้อย subscribe มากนะคะ ทุกคนแล้วก็เราจะสัญญาว่าเราจะลงคลิปอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ช่องมันร้างเกินไปนะคะ แล้วก็คลิปหน้า อ่า เราอาจจะ อ่าทำน่าจะเป็นมังงะฮอไม่ก็คลิปอ่านหนังสือผีนะคะ มีอยู่สองอย่าง เพราะว่าตอนนี้มีเอ่อ recommend ของน้องคนหนึ่งนะคะ แบบน้องเอ่อต้องการที่จะให้เราอัดคลิปหนังสือผีเนาะ เพราะว่าเราอะปกติคอนเทนต์ช่องเรามันจะเป็นหนังสือผีด้วยเนาะ เป็นแบบภาคการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้ลงมาประมาณ คือเราลงเจ็ดเดือนที่แล้วทุกคนนั่นแหละ เออ เราจะลงให้นะคะเฮ้ยเจ็ดร้อยอะแก เราซูมเข้าซูมออกโอเค thank you มากทุกคนคือนั่งอ่านมังงะโดยที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วเข้ามาดู เจ็ดร้อยสิบหกแล้วอะคือดีใจมาก โอเคทุกคนก็วันนี้มาประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราสัญญาว่าเราจะทำคลิปให้มันแบบดีขึ้นนะคะ ทุกคน thank you มาก ใครมีคอนเทนต์อะไรเสนอเราเสนอได้นะคะ ทุกคน โอเค วันนี้เราไปก่อนนะคะ อ่านมังงะก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนจะเป็นอะไรก็ฝากกดดูอ่ะฝากดูกันด้วยนะคะ โอเค วันนี้เราไปก่อนทุกคน อาจจะพูดรัวนะคะ ทุกคน เออ แบบ โอ้ยเจ็ดร้อย thank you ทุกคนมากนะคะ รักทุกคนมากจริงๆ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย เออ ดีใจมาก